นี่เธอคิดจริงๆแล้วว่าเธอจะมาสู้ฉันได้แน่นางเด็กเมื่อวานซืน <laughs> คิดหรือว่าเธอจะสู้ฉันได้น่ะ
ไม่นะ ชิ
มีความเก่งแค่นี้เนี่ยนะที่อาจมาลองกับข้าก็ต้องเจออย่างนี้แหละ
นี่เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย นี่เราต้องมาแพ้พ่าย ให้กับพวกงี่เง่าที่มันมาทำลายหมู่บ้านของเรา เพื่อนฉันขอโทษนะ อาจารย์คะหนูขอโทษ หนูคงมาไกลได้เท่านี้และคงไม่มีวันที่จะได้ช่วยทุกคนได้ หนูขอโทษนะคะ
เจ้านาย เจ้านาย เจ้านายจ๋า เจ้านาย เจ้านายตื่นสิ อย่าบอกนะว่าเจ้านายฝันร้ายอีกแล้วนะ
มิกิฉันลืมไม่ได้เลยอะ รู้สึกว่าฉันจะฝันเรื่องเดิมอีกแล้วนะ
เจ้านายฝันเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะ มิกิไม่ชอบเลยอะที่เจ้านายมาฝันเรื่องแบบนี้อะ
ขอโทษทีนะมิกิ เรื่องนี้อะฉันลืมไม่ได้จริงๆมันเป็นความเศร้าที่ฝังอยู่ในจิตใจของฉันน่ะอย่าบอกนะว่าเธอไม่รู้สึกนะ
มิกิก็รู้สึกอะมิกิรู้สึกคิดถึงมากๆเลยมิกิยังจำวันนั้นได้เลยนะวันที่ท่านอาจารย์มอบมิกิให้กับเจ้านายน่ะ ท่านอาจารย์ใจดีกับมิกิมากมิกิคิดถึงเพื่อนฮ่ามิกิคิดถึงฉันด้วยนะไปอยู่กับเจ้านายแล้วอ่ะก็ทำตัวให้ดีด้วยล่ะอย่าเป็นแมวที่ซนนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
นี่มิกิแล้วก็อย่าลืมเอาปลาทูมาฝากฉันบ้างล่ะเข้าใจนะขอปลาทูสัก3 ตัวนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ
มิกิจะรักทุกคนเสมอไปนะคิดถึงทุกคนตลอดด้วยมิกิว่าเมื่อไหร่จะมาหาทันทีเลย แน่ใจนะมิกิอย่าลืมน้องแมวคนนี้นะจ๊ะแล้วก็
อย่าลืมเอาที่เกาขนมาให้ฉันด้วยนะ นี่มิกิจ๊ะอย่าลืมฉันล่ะฉันเซ็กซี่ที่สุดแล้วยังไงก็กลับมาหาฉันด้วยนะ
มิกิจำวันนั้นได้ดีเลยอ่ะมันเป็นวันที่มิกิมีความสุขที่สุดในโลกเลยดูจากท่าเต้นก็น่าจะรู้นะ วันนั้นมันยอดเยี่ยมและมีความสุขสุดๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ มิกิคิดถึงท่านอาจารย์คิดถึงเพื่อนๆและคิดถึงทุกคนในหมู่บ้านไม่มีใครอยู่อีกแล้วนอกจากเราเน่ะเจ้านาย
เฮ้พวกเธอน่ะได้ยินหรือเปล่า <laughs> หันมาทางนี้หน่อยเซ
อันนั้นใครน่ะ
ฉันก็คือ
ชวะ
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างล่ะพวกเธอน่ะสบายดีหรือเปล่า
นั่นมันเจ้านายหูหนูนี่นะ เจ้านายรอดมาได้ยังไงนะ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่าวันนั้นน่ะนะฉันก็แอบอยู่แล้วฉันก็กระโดดหน้าผาตกลงมาแล้วก็แอบซุ่มโจมตีเก็บปากเงียบแล้วก็นอนขดตัวอยู่นะ
อะไรกันน่ะเล่าเรื่องได้งงชะมัด
เอาเป็นว่าฉันรอดมาได้แล้วกันนะอย่าไปใส่ใจมันเลยเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือนะก็บอกได้เสมอเลยแต่วันนี้ฉันต้องไปก่อนละเจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย
เมื่อกี้นี้เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเจ้านาย
ใช่แล้วล่ะมิกิเมื่อกี้นี้เนี่ยเราไม่ได้ฝันไปแต่ว่าตอนนี้ข้างหน้าเราเนี่ยความเป็นจริงสุดๆเลยอะดูดิหมาป่าตัวเบ้อเร่อ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมิกิจะจัดการนี่แน่นี่แน่ไม่รู้จักมิกิแมวน้อยมหัศจรรย์ซะแล้ว นี่ไงมิกิจัดการเรียบร้อยแล้วเหมียว
หูยเธอเก่งมากเลยงั้นเอางี้ละกันมิกิเธอจัดการซอมบี้ข้างหน้าให้หน่อยสิ
ได้เลยเรื่องนี้มิกิไม่ถอย เจ้าซอมบี้จ๋ามานี่สิเหมียว
มาเร็วมาเร็ว
จัดการมันเลยมิกิ เหมียว มิกิจัดการแล้วเหมียว
โอ้โหมิกิเธอเป็นแมวน้อยมหัศจรรย์มากๆเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
อุ้ยมีของตกด้วยเก็บของก่อน
เจ้านายมีแผนการยังไงเนี่ย
ก็ฉันก็วางแผนการไว้ว่าฉันจะต้อง up level ของฉันให้เก่งกาจเนี่ยมิกิแล้วเราก็จะต้องจัดการเจ้าซอมบี้ตัวนี้ด้วย
นั่นมันผีจีนในตำนาน
โอเคเธอจัดการก่อนเลยดิฟัน
เจ้านายมันตกแล้วอ่ะ
โอเคเก็บเก็บเก็บ
นี่เจ้านายจะอุ้มมันไปไหนน่ะ
ฉันก็แค่มีความรู้สึกว่าเราน่าจะเอาศพของมันที่ไม่สลายหายต่อยเนี่ยไปทำการเผานะมิกิ
งั้นก็นำไปเลย สู้ๆนะเจ้านายเหมียว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Blade and Soul เป็นเกม MMO RPG ฟอร์มยักษ์ระดับโลกที่พลาดไม่ได้ค่ะวันนี้นะคะพี่ซีก็มาเล่นในเซิร์ฟนี้ก่อนเพื่อที่จะรอเซิร์ฟไทยที่กำลังจะเปิดในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
เจ้านายเผามันเลย
โอเคเราได้เวลาที่จะต้องเผาผีจีนนี่แล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว
แล้วเอาไงต่อล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเอาเป็นว่าเราตั้งจิตภาวนาให้ผีจีนตัวนี้
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะผีจีนจ๋า โอ้โหเจ้านายมันยังมีผีจีนอีกหลายตัวเลยอะลงไปเราจะสู้มันได้หรือเปล่านะ
มิกิเกาะไหล่ฉันไว้ฉันจะจัดการสลายหายต่อยจากตรงนี้ไปแล้วเราจะทำการวาร์ปไปอีกมิติหนึ่งเกาะไว้แล้ว
อะไรกัน นายช่างจะพาเหมียวไปไหนวังเนี่ย
อ้าวนี่นายอ่ะนั่งลงสิไม่เมื่อยหรือไงตอนนี้ฉันให้นายพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เลยนะ
ดูชุดคนนั้นสิสวยจังเลยนี่นายจ๋านายเอาชุดมาจากไหนอ่ะ
อ๋อนายทางแมวตัวนี้
อ๋อไปกันเถอะ
อะไรกันถามแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
มิกิไปกันดีกว่าได้เวลาผจญภัยแล้วจ้ะ
เหาะไปเลยฮ่าวู้ฮู้เหมียวเหมียวชอบที่สุดเลยฮ่า
ตอนนี้นะคะพี่ซีก็กำลังจะไปโจมตีศัตรูค่ะเพื่อทำการเก็บเลเวลนั่นเอง อุ้ยมาแล้วนี่ไงศัตรูที่พี่ซีจะจัดการมัน
เจ้านาย มิกิกลัว
มิกิอย่ากลัวลุยมันเลยนี่นะคะเราสามารถที่จะปล่อย item ของเราได้ค่ะและตอนนี้พี่ซีก็มีความเก่งกาจพอสมควร <laughs> แต่ว่าบางทีนะคะเราเพิ่งเริ่มต้นไงมันก็เลยยังไม่มีความแม่นยำเท่าไหร่ นี่จัดการ
ไอ้พวกนายทำอะไรฉันเนี่ยฉันแค่มาเดินเล่นในสวนน่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ
จ้าหนูน้อยเดี๋ยวลุงจะช่วยเอง
เจ้านายมีคนช่วยเราด้วยนะ
ไอ้พวกนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเฟ้ย
อุ้ยตีแรงมากเลยนะคะและแล้วมันก็ตายค่ะอู้หู
ก็พวกนายเล่นลุมฉันอย่างนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว
โอเคเก็บ item ก่อน
เจ้านายมิกี่อยากไปขอบคุณคุณลุงนะ คุณลุงขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหลานเอ้ยขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
โอ้โหดีนะคะที่เรามีคนมาช่วยค่ะมาตอนนี้พี่ซีกำลังจะไปลง dungeon แล้วนี่โจมตีศัตรูด้วยอาวุธอันร้ายกาจร้ายกาจ
อ้าวฉันจะจัดการพวกแกให้สิ้นซาก
เก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ยมีระเบิดค่ะนี่มิกิไปเร็วตามฉันมาเร็ว
มีระเบิดด้วยอ่ะจะไปตุ้มตามใครดีอ่ะ
นี่ไงเป้าหมายแรกเลยนี่พี่บึกโยนไปเลย
โอ้ยพวกเราจัดการมันซะแม่หนูตัวนั้นมันตัวกระปิกเรียก
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมิกิเธออยู่ไหน
มิกิอยู่นี่
โอ้โห สลบแป๊บ <laughs> เรียบร้อยนะคะ
มิกิจัดการได้ไงเล่า
มิกิจัดการเลยไปเลยมิกิสอยมัน
มิกิไปแล้วนะวู้ฮู้ นี่แน่ขวนก้นเลย ง่ายชะมัดเหมียว
อุ้ยมิกิตรงนั้นน่ะมันมีกล่องสมบัติอยู่ด้วยอ่ะเราจะไปเปิดแบบไม่ให้เขารู้ตัวนะคะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมิกิจัดการมัน
เหมียวเหมียวเหมียวนี่แน่จัดการเลยฮ่าฮ่า เรียบร้อยแล้วเจ้านายเก่งปะล่ะ
เก่งมากเลยมิกิรับรองเลยว่าถ้าฉันมีเงินเนี่ยฉันจะซื้อชุดใหม่ให้เธอ <laughs> อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่จัดการสอยไปเรียบร้อยนะคะ อ่ะไปต่อค่ะเดี๋ยวขอหาของก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งของเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
นี่อะไรน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าแวบนี่ไงได้มาแล้วไอเทมลับไปไปไป ไปกันต่อไปกันต่อนะคะในกล่องพวกนี้นะคะมันก็จะมีสิ่งต่างๆซ่อนอยู่ค่ะเราก็ต้องสังเกตดีๆนะแล้วเราก็ทำการเปิดได้ด้วยอู้หู
เจ้านายตีมันเลยไอ้พวกนายเข้ามาได้ยังไงอ่ะโอ้ยสลบเลยอ่ะ
อุ้ยเก็บค่ะมีระเบิดอีกแล้วนี่นะคะก็คือระเบิดมิกิฉันจะไปโจมตีมันแล้วนะเธอเตรียมตัวสอยก้นมาเลยนะ
ได้เลยได้เลยย้อนไปเลยนะ
แต่ว่าศัตรูนี้นะคะมันมีแค่2คนค่ะเราจะไปข้างหน้าก่อนละกันรีบไปรีบไปรีบไปอยากได้แบบว่าโยนทีหนึ่งได้หลายคนนะคะ
เอาเร็วเข้าเจ้านายเร็วเข้าเดี๋ยวระเบิดมันตุ้มตามก่อน
เอ๊ะเอาไงดีคนนี้ละกันดีโดนเขาให้ดี
จัดการจัดการสอยมิกิจัดการมัน เหมียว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 ว้าวนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เจอค้อนเขาหน่อยเป็นไงเราเหมียว
มิกิสุดยอดมากๆเลยเก่งสุดๆเลยอะอุ้ยมันยังไม่ตายค่ะโอ้ยนี่แน่
ฉันไม่น่าลุกขึ้นมาเลยให้ตายเถอะ
เฮ้ย อุ้ยมีหนึ่งคนมีหนึ่งคนจัดการดีสอยมัน
เอ้ยเข่าสุด
โอ้โหเป็นเกมที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะซึ่งเซิร์ฟนี้นะคะเป็นเซิร์ฟภาษาอังกฤษค่ะแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยกำลังจะเปิดขึ้นแล้วนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองจ้ะแล้วตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจเกมนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ในแฟนเพจ Facebook Blade and Soul Thailand ได้เลยนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารได้ที่นั่นเลยแล้วก็ถ้าสนใจที่จะเล่น close beta แล้วก็สามารถเข้าไปสมัคร ID ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยจ้าวันนี้พี่ซีกับมิกิแมวน้อยมหัศจรรย์ต้องขอลอง
ขอมา ขอลา ถูกแล้ว
ก๊อกก๊อกก๊อกถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะและเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บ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 แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ